ตำนานอ่าวมะนาว ประจวบคีรีขันธ์ พญานาคผู้กลายร่างเป็นอ่าวงดงาม ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างอ่าวมะนาว ซึ่งนอกจากความสวยงามของท้องทะเลและภูเขายังมีตำนานโบราณเล่าขานถึงพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่ต้องแลกชีวิตเพื่อปกป้องชาวบ้านจากอสูรร้ายจนกลายเป็นผืนอ่าวสงบงามในปัจจุบัน ต้นกำเนิดของตำนาน เมื่อครั้งโบราณกาลมีพญานาคผู้ครองใต้บาดาลแห่งอ่าวประจวบทรงพระนามว่าพญาสุวรรณคา อยู่มาวันหนึ่งอสูรร้ายจากทะเลลึกขึ้นมาทำลายหมู่บ้านก่อความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน พญานาคไม่อาจนิ่งดูดาย จึงขึ้นจากบาดาลเพื่อปกป้องผู้คน การต่อสู้และการเสียสละ พญาสุวรรณคาต่อสู้อสูรอย่างดุเดือดนานหลายวัน จนกระทั่งร่างของพญานาคเริ่มอ่อนแรง จึงตั้งจิตขอให้ตนเองกลายเป็นผืนอ่าวและภูเขาเพื่อเป็นเกราะกำบังถาวร ร่างของพญานาคทอดยาวกลายเป็นแนวเขาคู่อบอ่าวและหางของท่านแปรเปลี่ยนเป็นสายน้ำสงบ ความเชื่อของชาวบ้าน ชาวบ้านเชื่อว่าจิตวิญญาณของพญานาคยังสถิตอยู่ที่อ่าวมะนาว หากมากราบไหว้ขอพรที่ริมอ่าว จะได้รับความคุ้มครองและโชคลาภ ทุกปีมีพิธีบวงสรวง เพื่อระลึกถึงการเสียสละของพญาสุวรรณคา
กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ